เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน คืน จิตหลุด สวัสดีครับ ผมมีเหตุการณ์ลี้ลับที่ปัจจุบัน ก็ยังหาคำตอบไม่ได้มาแบ่งปัน ให้ทุกท่าน ได้ฟังกัน โดยส่วนตัวของผม ผมเชื่อในเรื่องของผีว่ามีจริง แต่ก็ไม่เคยพบเจอด้วยตนเองสักครั้งหนึ่ง จนวันหนึ่งวันนั้นตัวผมเองรู้สึกไม่ค่อยสบายและมีความรู้สึกว่าขนลุกแถวสะบักด้านหลังทั้งสองข้างทั้งวัน พอเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆในขณะนั้น ผมก็นอนไม่หลับ ก็เลยลงมานั่งที่โซฟา แต่ว่าอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงแว่วมาข้างหูว่า มึง ทำอะไรผิดไว้พูด พอเสียงนั้นพูดจบผมก็รู้สึกว่าขนมันค่อยๆลุก แต่สักพักหนึ่ง ตัวผมเองรู้สึกว่ามีอาการ กามค้าง และอยู่ดีๆก็อ้าปากขึ้นมาเองโดยที่ ผมไม่สามารถ ที่จะควบคุมตัวเองได้ จากนั้นผมก็สบถ ถ้อยคำต่างๆคำหยาบคายออกมาแบบรู้ตัวทุกอย่าง แต่ไม่สามารถ ควบคุม ตัวเองได้ สักพักหนึ่ง เสียงก็สั่งมาว่าเฮา ผมก็ค่อยๆอ้าปากเหมือนโดนจับง้างปากออกมา แล้วค่อยๆหอน หอนไปด้วยน้ำตา ที่ไหลออกมา ผมเป็นคนไม่กลัวผีนะ แต่ว่า ตอนนั้น มันตกใจมาก เกิดมา ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ผมก็ค่อยๆตั้งสติถามไปว่า เขาคือใคร มาจากไหน พอผมถามเขาไป เขาตอบกลับมาว่าตัวเขาเองเป็นฤาษีแต่ตอนนั้น ผมไม่เชื่อ เขาบอกว่า มึงไม่เชื่อ มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม จากนั้น เขาก็พูดคำว่า อสุรกาย ในกายเจ้า จงบังเกิด พอพูดจบ แป๊บเดียว ก็ค่อยๆอ้าปากอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองกรีดออกมา ซึ่งผมจับเสียงได้ว่า นั่นมันคือเสียงเปรตใช่ไหม ทุกท่านครับ ตรงข้ามกับโซฟาที่ผมนั่งอยู่ มันเป็นตู้กระจก ผมพยายามมองเงาในกระจกแต่สิ่งที่ผมเห็นคือ ในนั้น มันไม่ใช่หน้าของผม แต่มันเป็นหน้าของใครไม่รู้แก่ๆมันทำให้ผมกลัวมาก แต่สักพัก ก็หลุดออกมาจากภวังค์นั้น แต่ผม ก็ยังสงสัย และอยากจะเจรจากับผีตนนั้นต่อ เพราะว่า ยังไม่รู้ความผิด ว่าผิดอะไร ผมทำผิดอะไร ผีฤาษีตนนั้นเขาบอกว่า มึง ทำจิตให้นิ่งๆกูเข้าไม่ได้ กว่าจะเข้าได้ เวลาประมาณเกือบตีหนึ่ง พอเข้าได้ เขาด่าผมด้วยคำหยาบคายสารพัด แล้วยังพูดให้ฟังอีกว่าคนรอบๆข้างของเราเป็นใครบ้าง มันรู้ทุกอย่าง อย่างผม เพิ่งจะเข้าใจว่า ผีหลอก มันเป็นแบบนี้นี่เอง ก่อนจะออกจากร่าง ผีตนนั้น หัวเราะเป็นเสียงคนแก่ๆ ประมาณ3 ครั้ง น้ำตาก็ไหลออกมาคือไม่ได้กลัวแต่ตกใจ ก่อนหน้านั้นประมาณ3 วัน ผมฝันแปลกๆว่ามีคน พาไปที่สูงๆ ผมเห็นตัวเอง ในอดีตชาติถึง3 ชาติ เขาพาผมไปดูหมดทุกอย่าง ว่าผมทำอะไรผิด และตายเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆ ไม่ตายโหง ก็พิการ ทั้ง3 ชาติ แล้วก็เหมือนตกจากที่สูงหล่นมาที่พื้น จากนั้น ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา ผมเริ่มสวดมนต์ทุกคืนไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียว ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน 2563 มีคนมาทักผมถึง2 ครั้ง ว่า มีคนมาทักผมถึง2 ครั้ง ว่าตัวผมเอง มีหูทิพย์ แต่ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะผมไม่เคยเห็นด้วยตา ส่วนเรื่องของเสียง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆแบบนี้มานานแล้ว แต่คือไม่อยากได้ยิน ไม่อยากรับรู้ อยากเป็นคนธรรมดา ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็น ในสิ่งที่ไม่ใช่ภพปัจจุบัน เป็นมนุษย์ในชาติภพนี้ ก็อยากจะเป็นแบบนี้ ไม่อยากรับรู้ ในสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่เชื่อเถอะว่า โลกหลังความตาย มันมีอยู่จริง บาปบุญคุณโทษ ก็มีจริง แต่ทั้งหมดนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะเชื่อ หรือไม่เชื่ออย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณา ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์